นี่จะพาเด็กคุณลุงให้อาหารเหยี่ยว
ให้อาหารเหยี่ยว นี่อยู่ที่แหลมงอบ นี่ข้างบนนี่จะมีเหยี่ยว
อยู่ตรงนู้นด้วยบ้าน เพื่อนที่มาชื่อจริงๆอยู่ตรงนู้น
จริงเหรอ นี่นะเขาจะให้อาหารเหยี่ยวตรงนี้แล้วเนี่ย
นี่เหยี่ยวเริ่มมาเยอะมากแล้วว่ะ
เริ่มมาแล้วเหยี่ยวเริ่มมาแล้ว เอานะเอานะโยนแล้วโยนแล้ว น้ำกระเด็นมานี่เลย เราลองหลบมาทางนี้หน่อย ฝน อ้าวไม่มากินอ่ะ อ๋อ คุณลุงบอกว่าจะมีผู้นำลงมาก่อน เฮ้ยแล้วให้อาหารเหยี่ยว คุณลุงบอกว่ามันจะมีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบลงมาก่อน ถ้าเกิด มีผู้นำลงมาก่อนตัวอื่นจะตามลงมา เป็นจ่าฝูงลงมากินแล้วตัวอื่นถึงจะตามลงมา ตอนนี้เขากำลังรอจังหวะกันอยู่ รอจ่าฝูง
จ่าฝูงมาที่หลัง
รอจ่าฝูงลงโฉบลงมาตัวแรก ทำไมไม่เห็นมีตัวไหนโฉบลงมาเลยอ่ะ
แต่มันเริ่มมาเยอะๆแล้วนะ
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว นี่ไงโฉบแล้วจ่าฝูงโฉบลงมาแล้ว ไอ้มาเหยี่ยวตัวแรกโฉบลงมาแล้ว นี่ไงเริ่มลงมาแล้ว ตัวไหนจะโฉบลงมาอีกตัวไหนจะโฉบลงมาอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้าไม่ลงไม่ลง ลงมาแล้ว โอ้ย คือโฉบลงมาเร็วมาก โฉบมาแล้ว โอ้ โอ้ยขับเร็วมากตัวนี้ขับเร็วมาก ตอนนี้คือลมแรงมากโอ้โห ไอ้ไม้ดันใหม่ดิ โอ้โหลมแรงมาก ไอมีเล่นหมาเหรอลูก
ไปเอาไอติมมานั่งกินบนม้ากันดีกว่า
ไปเลยเตรียมกัน มีคาเฟ่ด้วย โอ้
สตรอเบอรี่
ปลาเอาไหนดีอ่ะ อุ้ยตักเองไง
แม่
อร่อยมากเลยอ่ะ
มัน
อร่อยมากมาก
มันเป็นรูปร่างช็อกโกแลตนะป๋า
อร่อยมากขอบอก
ตรงนู้นเป็นเธอชื่ออะไร ชื่อใช่ ชื่อเช่าโอเคเช่า ฉันชื่อ กินตด ไปเล่นเงากัน เนี่ยเงามันอย่างนี้นี่คือเงาของฉัน นี่อย่างนี้ไหม เฮ้ย นี่คือเงาของฉัน ไอ้ไม้ไอ้ไม้
โอ้ยขอให้ขี่น่ากลัว
ดูของไอ้ไม้สิ โอ้ยเป็นแบบนี้
ขอให้ขี่น่ากลัวมาก
ขอดูเรื่องการสู้แบบตอนนี้ไอ้ไม้เราเอามาสู้กันสิไอ้ไม้ถืออย่างนี้ ไอ้ไม้ถืออย่างนี้ ดูดิ